안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือเรามีของดีๆจะมาบอกต่อ คือเซตมาม่าห้าปลากระป๋องห้านี้เราได้มาในราคาแค่ หนึ่งพัน วอนเองนะทุกคนดูดิ คุ้มมากแค่ หนึ่งพัน วอนเองนะ แล้วก็ทิชชู่ สามสิบ ม้วน อันนี้เราก็ได้มาในราคาแค่ หนึ่งพัน วอน ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าเราได้มายังไง คือเราอะไปโหลดแอปคอร์สมาแล้วก็สมัคร คือเขามีโปรพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะทุกคน โปรที่เราเพิ่งจัดไปนะทุกคนก็จะเป็นโปรสั่งของครบ หมื่น วอน อันนี้ไม่รวมค่าส่งนะทุกคน ก็จะมีสิทธิ์แลกซื้อของหนึ่งอย่างได้ในราคาแค่ หนึ่งพัน วอนเท่านั้น นี่คุ้มมาก ส่วนของที่มีให้แลกก็จะมีประมาณ ห้า อย่างนะทุกคนก็จะมีเป็นเซตมาม่าห้าปลากระป๋องห้าแล้วก็ทิชชู่สามสิบม้วน ลูกชิ้นปลาบุ๋มสองแพ็คแล้วก็สบู่เบนเน็ตสี่ก้อน มาม่าต้มยำกุ้งอีกสองแพ็คนะทุกคนแบบนี้เลย แลกซื้อได้ในราคาแค่ หนึ่งพัน วอนนะทุกคน ส่วนเราเลือกเป็นเซตมาม่าห้าปลากระป๋องห้าพี่สาวของเราเลือกเป็นทิชชู่สามสิบม้วนดูดิทุกคนคุ้มมาก ครอสช็อปคือเขามีของไทยเยอะมากนะทุกคนมีทั้งพวกเครื่องปรุงอาหารขนมแล้วก็ของใช้ต่างๆเยอะมาก โปรดีแล้วก็ของถูกของถูกมีคุณภาพด้วยทุกคน คนไทยในเกาหลีไม่ควรพลาดนะ รีบไปโหลดแอปแล้วก็สมัครมารับสิทธิ์กันเยอะๆนะทุกคน คุ้มมากบ๊ายบาย